สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ช่อง YouTube นะครับสาวศีขรพาเลาะนะครับ วันนี้นะครับเดินทางมาที่ หลักกิโลตำดมอำเภอ ลำดวนนะครับ จังหวัดสุรินทร์เนาะนะครับ วันนี้นะครับมีวิธีการ ขึ้นศาลใหม่เด้อพี่น้องนะครับ หลังจากถูก หวยนะครับ ถูกหวยมานะครับ วันนี้อาจารย์ป้อมนะครับ วันนี้อาจารย์ป้อมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ จะได้แนวทางตัวไหนนะครับงวดนี้นะครับ วันที่ 1 ตุลาคมวันนี้ก็ติดตามชมนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เอาไหนคุณยายนั่นไปไหน
ใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับคนละไลค์คนละแชร์นะครับท่านผู้ชมนะครับผม จะทำพิธีนะครับ อาจารย์ป้อมทำพิธีขึ้นศาลเด้อพี่น้องนะครับผม
ให้ยายสวดไปด้วยอาจารย์ป้อมก็ทำพิธีไป
ไม่ต้องไปคู่ มันคนละแบบอย่าง
โอ้มันคนละอย่าง
อันนี้เจ้าพื้นที่
เจ้าของพื้นที่
ครับ อาจารย์ป้อมนะครับ
ขอเลข ขอโชคขอลาภครับ
เอาสาธุสาธุเด้อพี่น้องนะครับ ผมพิมพ์สาธุสาธุนะครับ มื้อนี้เป็นวันมื้อสันวันดีนะครับ เป็นวันพระเนาะ อาจารย์ป้อมทำพิธีขึ้นศาลใหม่ที่ หลักกิโลตำดมนะครับ อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ชมนะครับผม
เงียบๆเด้อพี่น้อง อาจารย์ป้อมทำพิธีแล้ว
นี่ใช้คำนี้ ใช้คำนี้
เดี๋ยวอาจารย์ป้อมจะได้เลขอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ช่องนี้ดึงดู งานนี้เป็นครั้งที่ 3แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นครั้งที่ 3แล้วเด้อ
ครับอาจารย์เป็นยังไงอาจารย์
เอาให้เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามนะครับท่านผู้ชมนะครับทางช่อง YouTube น้ำเนยกันแล้วกันนะครับ
สาธุ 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 โอ้ ฮะ โอ้ ธูปปักธูปนะ
ธูปมาแล้วนะ
จะปักเอาธูปไปปักหน่อย
อาจารย์มาแล้วนะครับ
ครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องนะครับผมจารย์ป้อมกำลังนั่งทำพิธีเนาะ กำลังนั่ง
สมาธิเอาเลย
สมาธินะครับท่านผู้ชมนะครับ
เข้าแล้วครับ
ตอนนี้ ดูมือนะครับดูมือเนาะ
ดูมือ
เข้าแล้วถ้าเข้าแล้วมือจะเปลี่ยนนะครับ
เข้าแล้วมือจะเกร็งแล้ว
มือจะสั่นแล้วครับ
เข้าแล้วครับ
มือจะต้องใช้ไม้กันสั่นนะครับในมือ
ข้างหลังระวังจารย์ป้อมไงหลังด้วยนะครับข้างหลังเด้อ
ยายไม่เป็นไรได้ยาย
ยายระวังด้วยเด้อ
กลัวยายเจ็บกลัวยายเจ็บ
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
จับตาดูอาจารย์ป้อมนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
นะครับ
มาแรง
เข้าแรงด้วยครับ
เข้าแรงด้วยตัวนี้
มาแรง
วันนี้มาแรงมากเลยได้
เลย
พอดีใจว่าได้บ้านใหม่
มี
มาแรงครับมาแรงโอ้มาแรงครับ
โอ้ นะครับ
ตามมาแล้วอ่ะ ตาหรือยายมาเนี่ย
อันนี้ตาหรือยาย ตาหรือยายเนาะตาหรือยายเนาะตาหรือยายที่ตา ตาหรือตาเนาะ ท่านได้บอก
คันตาก็รำให้ดูนี่เด้อเอ้ยยายเนาะรำเนาะ ตารำไม่ค่อยเป็นเนาะ
ยายกับรำ
วันนี้วันพระด้วยนะมาแรงนะครับ วันพระใหญ่นะ
วันนี้อาจารย์ป้อมนะครับ
ไงครับอาจารย์
เป็นไงอาจารย์
อะไรเนาะครับ
มาขอโชคขอลาภนำเด้อตายายเอ้ยมานี่
ลูกหลานขอโชคลาภเด้อ
สารก็ได้แล้วเด้
ศาลใหม่ก็ได้เด้อนี่ศาลใหม่นี่
สารไหม
เฮ็ดบ้านให้หลังใหม่ล่ะ
พอได้อยู่ได้เศร้าก่อนกันถือกหลายก็สิได้ง่ายกว่านี้ตัว
แม่นมันต้องคอยเป็นคอยไปตัว ครับ เป็นยังไงอาจารย์
ก็บอกเด้อตากับยาย
ตายายอยากได้อะไรเนาะ
กินน้ำก่อน ลองกินน้ำ
น้ำมันต์ให้เด้อ
เข้ามาแล้วพิมพ์สาธุสาธุเด้อพี่น้องนะครับผม
สาธุ
รอแนวทางนะครับกับอาจารย์ป้อมนะครับ ตอนนี้นะครับเข่าแห้งนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
หืม
ดีใจมากดีใจมากที่ได้ศาลใหม่
ดีใจมาก
อี
ดีใจอ่ะ
ดีใจ
ดีใจจริงๆ
ดีใจ
ที่ตั้งศาลให้ ตา ยาย เจ็บหัวใจเราทีนี้ ยังไง
ว่า ดีใจบ่
ดีใจบ่ที่ได้ศาลใหม่เพิ่นดีใจบ่ ถูกใจ
ดีใจไหมดีใจไหม
ได้บ้านใหม่ดีใจได้บ้านใหม่
ดีใจไหม
ดีใจมากที่ได้บ้านใหม่
เออดีใจ ลำไหมลำไหมลำไหม
โอ้
อ๋อ
จะรำให้ด้วย
อืม
ถ้าถูกเยอะๆจะมารำให้เด้อ
จะรำให้
ทีนี้ขอเลขอาจารย์หน่อยครับ
โอ้ยทีนี้ก็จะ
นั่งได้ตัวไหนเนาะอาจารย์
ให้อาจารย์เขียนให้นะ
สาธุขอให้อาจารย์แม่นๆ
แม่นแม่นอาจารย์ ไม่รอช้าเลยอาจารย์เราเนี่ย
เขียนทันทีทันใดเลย
เขียนทันทีทันใดเลยครับ
อะไรเนาะตัวหนังสือโอ้ยปากกากระดาษโอ้ย
อะไรเนาะ
เดี๋ยวสิให้เดี๋ยวสิให้ไหม
หน่อยเนาะ เอาเดี๋ยวสิให้ไหมเดี๋ยว
เอาอันใหญ่เลย
เอาอันใหญ่เลยอาจารย์
ได้แล้ว 0เอา
0 5 2 52
โชว์เด้อ52อ่ะอาจารย์ เอาแบบใหญ่คักๆเลยเอา
เอาใหญ่ๆเลยครับอาจารย์เอาชัดๆเลย เอาให้โลกระบือลือซาไปเลย0
เอาแบบ
5 2
อืม
ตัวหนังสือสวยมาก ล่างปังๆเลยอาจารย์
052ชัดเจนเลย
052
บะเชงเลย ยังอีกน้อยเนาะตัวหนึ่ง
เลขไหนเนาะแบบนี้เนาะ
ข้างเลยบ่เท่านี้
ข้าง
คิดบ่ออก
เดี๋ยวเอาไหม
เอาไหม
อืม
052
นึกออกนึกเอา052
052 FC นะครับ
พิมพ์กันด้วย052แล้วตามด้วยสาธุเด้อ FC เอาเอามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเอา
อะไรเนาะนี่เนาะ อะไรเนาะอาจารย์เหรอ
ไป
ไป
เอ้ย
3
31
1
โอ้ย
31
31อาจารย์
3 กับ8เลขเดียวกันนะคะ
31 อื
31 อ๋อ
ม
ยายให้881อาจารย์ให้31
31อ๋อ
ครับ
เยี่ยมมาก
อ่ะโชว์ทางนี้หน่อยอ่ะโชว์ให้หน่อย
อืม
นี่ครับอ่ะ สีเบิ้งได้ครับเนี่ย
เอาสู้เมานะครับท่านผู้ชมนะครับสู้เมาเด้อย่างๆเข้าไปเด้อสู้เมาสู้เมา
สูเบาด้วยครับ
อ๋ออาจารย์
นะครับท่านผู้ชมนะครับ เอาอยู่นานๆนะครับอย่าสายไปสายมานะครับ052กับ31เอามือออกนะครับเอามือออกเนี่ย
ยังไม่ออกบอกอาจารย์ 052กับ 31
นะครับผม
052กับ31 เด้อ
052กับ 31 เด้อ FC เลย
052กับ31เนาะ
052กับ31อ่ะ
นี่นะครับ
ได้แล้วครับเลขอาจารย์พร้อมที่หลักกิโลลำดวนนะครับ
052 กับ 31 นะครับท่านผู้ชมนะครับผม
ตัวหนึ่ง
ใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้คนที่เข้ามา ที่หลังได้เบิ่งกันนะครับ วันนี้นะครับเรา มาไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดเลยนะครับที่หลักกิโลตำดมนะครับตำบลตำดมอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์เนาะพี่น้องนะครับผมวันนี้ขึ้นศาลไหมนะครับวันนี้เป็นวันพระเนาะจานป้อมนะครับเดินทางมา ขอแนวทางนะครับนี่นะครับขึ้นศาลไหมนะครับนี่นะครับศาลชั่วคราวนะครับท่านผู้ชมนะครับผม ที่ชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกันเนาะร่วมด้วยช่วยกันนะครับที่ถูกไปเมื่องวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้เราก็เลยมาติดตามให้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวรอเลขทูปอีกสักครู่นะครับ052กับ31เด้อว่าหันนะครับเลขอาจารย์ป้อมเนาะแนวทางกับอาจารย์ป้อมนะครับรอนะครับรอเลขทูปอีกสักครู่หนึ่งนะครับอีกสักครู่หนึ่งเนาะ
ครับ
นะครับผม
เลขอะไรครับ
อันนี้ก็มีพี่น้องนะครับมามากมายเลยนะครับ โอ้มาหลายครับท่านผู้ชมนะครับ มีชาวบ้านนะครับมารอลุ้นนะครับแนวทางกับอาจารย์ป้อมนะครับ FC อาจารย์ป้อมทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับมาติดตามให้แล้วเด้อนะครับ FC อยู่ทางบ้านเนาะ
รอเลขทูบนะครับ FC นะครับ052กับ31ครับตัวเลขนะครับรอเลขทูบอย่างเดียวว่าตัวไหนนะครับ ก็เป็นแนวทางของ FC นะครับที่ผมอยู่ทางบ้านนะครับ คนอยู่ต่างประเทศคนอยู่ทางบ้านก็ดีนะครับ
เดี๋ยวมันก็มา
เราจะออกมาข้างนอกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลย ฮ้อนครับฮ้อนแห้งนะครับเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเนาะ นะครับผม นี่นะครับอันนี้คือถนนนะครับถนน ลำดวนนะครับลำดวนจารพัฒนะครับแยกจารพัฒที่เชื่อมต่อกับสุรินทร์ศรีขอรภูมินะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับเป็นอยู่ที่บ้านตำดมนะครับ หลักกิโลนี้อยู่ที่บ้านตำดมเนาะกมที่19นะครับ ทางหลวงหมายเลขที่3035นะครับท่านผู้ชมนะครับผม
502
เลข2บ่ โอ้
เฮเลย
ว้าย
เสียงเฮออกเลย
ตรงกันเลย
เลขคือกันเลยบาทเนี่ย
เออ
ใช่เนาะ ตรงกัน
ตรงกันเลย ตรงกันนะครับ502นะครับ502นะครับเมื่อสักครู่เนาะ ลายตาเนี่ยเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ
แล้วแต่ดวงใครตาใครตามันเด้อค่ะให้ตรงแล้วให้ตรงแล้ว
อาจารย์เขียนเลขทูปให้หน่อยครับอาจารย์ป้อม
502หรือเปล่า
เป็นศูนย์ก็ได้นะ
อืม นะครับ แล้วก็เลขอาจารย์ป้อมนะครับได้502บ่502แล้วก็31เด้อท่านผู้ชมนะครับผม
ปากกามาปากกามา ปากกามาปากกามา อย่าบอกนะ52อีก
ปากกาอยู่ไหนเนาะปากกา
เก็บหมดแล้ว
เอาทำมือทำมือ
ทำมือ
502
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเลยนี่ตัวนี้
นั่นแหละนั่นแหละโอ้
ตัวนี้เลยไม่ต้องเอาตัวอื่น
502
ชี้ใหม่ชี้ใหม่อีก
502อาจารย์ป้อมบอก
เอาอีก
เอา ใจครับท่านผู้ชมเข่าตากรรมการอีกแล้วท่านผู้ชมนะครับผม
อะไร โอ้
0
0
0 0 0 5
5 5
2 สาธุสาธุสาธุท่านผู้ชมนะครับผม
ขอให้มาสาธุสาธุ ขอให้มานะ ขอให้มา
นะครับผมขอบคุณอะไรนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่ที่ อำเภอลำดวนนะครับตำบลตำดมเนาะหลักกิโลตำดมนะครับท่านผู้ชมนะครับกมที่19เนาะวันนี้นะครับขอลงไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube นะครับ โชคดีนะครับเป็นเศรษฐีเงินล้านเด้อพี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีนะครับ
อ๋อโอเคจ้ะ